พร้อมหรือยังวัยรุ่นโกโกวามาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิม่ซื้อนี่ด้มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิม่ซือนี่ด้ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเยชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่พอป มาจากที่ไหนลูกน้อยดันถามเพราะความสงสัยคือพอไม่ได้ไปเอามาจากที่วัดรั่วที่อื่นที่ไกลแต่พอไปซื้อมามาจากโลตัสน,นั่นไงใส่เลยกำลังฮิตรับรองไม่เฉยมาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใสโกโกวาคิดมิซื้อนี่ได้มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส